สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของเสี่ยโชคมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เลขชุดนี้เพิ่นเคยให้บ่าวหน่องมาแล้ววันที่1กันยา68เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็นำของเพิ่นมา บัดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้โชค กับรถคันนี้เสี่ยโชคนะ ก็ได้โชคกับรถคันนี้เพราะว่าเพิ่น ตามเลขของเพิ่น แล้วก็มา มื้อคืน ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็ได้โชคอีก3ตัวตรงๆ แล้วก็ เลขเข่าปู บ่าวหน่องก็ดีใจนะครับเด้อ เพิ่นก็เพิ่งเอาเสี่ยโชคเพิ่นก็เพิ่งเอาฝันมาให้บ่าวหน่องเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็บ่ฮู้เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นน่ะตั้งใจสิเว้าให้บ่าวหน่องฟังอยู่แล้วแต่บังเอิญเพิ่นน่ะเอาไปเสี่ยงโชคเพื่อนบ้านก่อนเพิ่นก็ได้โชคครับ541เมื่อคืนนะ แล้วก็เลขเขาปูเลขเก่าปูเข้าเต็มๆเลยเลขเขาเพิ่นน่ะ541แล้วก็เลขใหม่ก็เข้า41คือ1204หลายคนได้โชคเพิ่นทักมาบอกว่าถ้าได้โชค เพิ่นสิมาบูชาเขาปูเพิ่นขอบูชาบ่าวหน่อง20ชุด บ่าวหน่องก็เลยว่า แบ่งให้คนอื่นนำซะอย่าเอาผู้เดียวเถอะบ่าวหน่องบอกเพิ่นนะคันเอาไป20ชุดก็เบิดเท่าดีต่อผู้อื่นก็สิบ่ได้ บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นนะ ว่าแบ่งให้ผู้อื่นนำซะว่าซั่น ให้ผู้อื่นเพิ่นได้นำแต่สิเอาผู้เดียวเถอะว่าซั่น เพิ่นก็เลยจังยอม เพิ่นว่าโอ้ยแต่เสียดายเนาะบ่าวหน่องบ่ถ้ามันมีหลายนั่นบ่าวหน่องบ่ว่าดอกอันนี้มันมีบ่หลายก็อยากให้คนอื่นเพิ่นได้นำแน่ ก็เลยว่า อัน แบ่งผู้อื่นเพิ่นนำ อย่าเอาผู้เดียวเนาะว่าซั่น <laughs> อ่ะ เสี่ยโชคครับ เพิ่นฝันคืนวันอังคาร วันพุธมา เพิ่นก็บ่ได้บอกให้บ่าวหน่องฟังเพิ่นเพิ่งมาเว้าให้บ่าวหน่องฟัง มื้อเช้านี่แหละครับ มื้อนี้วันพฤหัส เช้าวันพฤหัสเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง แล้วเพิ่นก็สิขออัน บูชาเขาบ่าวหน่อง20ชุดบ่าวหน่องว่าเอาแบ่งให้คนอื่นนำซะอย่าเอาผู้เดียวซะว่าซั่น เพิ่นได้ จับเงินเกือบแสนเมื่อคืนนี่ เพิ่นฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นคันนี้ล่ะ บ่าวหน่องเลยถามว่าฝันจังไดคือจังได๋ซื้อคือจังได๋นำ เพิ่นฝันเห็นงูใหญ่สีดำ งูใหญ่สีดำก็บ่ถึงกับว่าใหญ่แฮงเด้ก็ถือว่าใหญ่ ประมาณเพิ่นว่า คันระดับสายตาเพิ่นว่าประมาณเอามือ จับจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเอามือจับจังซี่นี่ สิจอดกันเลยจังนี้เพราะว่าหยังเพิ่นก็ได้จับคือกันเพิ่นว่าซี่นะ เพิ่นเห็นงูใหญ่ขดอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่า โตนั่นขดอยู่ในเบาะ แต่ว่าหัวนั่น หัวงูนั่น ชูคอขึ้นอยู่ตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์เพิ่น แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นก็เลยว่าห่วย งูใหญ่มาแต่ทางใดมาขึ้นรถโตบักใหญ่เลยว่าซั่นสีดำขมึมเลยว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า อย่ามาทำลายกันเด้อเพิ่นว่า ผมก็สิบ่ได้ทำลายท่าน ท่านก็จะทำลายผม งูตัวนั้นก็บ่เฮ็ดหยังเลย กันยิงก็ยังนอนสงบนิ่งอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เลย เข้าไปใกล้ๆเสี่ยโชคนะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ เอามือนั่น ไปจับโตงู แล้วก็จับเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดเพิ่นว่าใหญ่ส่ำนี้ละบ่าวหนองเอ้ยเพิ่นใหญ่แฮง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ทำลายได้บ่ได้ขู่บ่ได้หยังเพิ่นก็บ่ได้ทำลาย หรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นคิดได้ หรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่นอ บัดนี้บ่าวหนองก็เลยว่า แต่ว่าเลขมันก็ออกไปแล้วได้บ่าวเพิ่นว่าแล้วข้อยก็ได้โชคแล้ว เมื่อคืนนี่ ข้อยว่าข้อยสิตามอีกงวดวันที่1นี่เลขมันสิออกบ่ล่ะเพิ่นว่าสินะบ่าวหนองว่าก็บ่ฮู้แล้ว ก็ลองเบิ่งติเพราะว่าเลขมันยังเหลืออีกบ่ทันออกก็มีคือกันบ่าวหนองบอกเพิ่นนะ บัดนี้บ่าวหนองก็เลยว่าลองซื้อไว้เลขเก่านั่น บ่แน่อาจสิกลับมาก็ได้ เลขทะเบียนรถเพิ่นนะครับเด้อ6451 6451งวดวันที่16พฤศจิกายนเพิ่นก็ได้โชคคือกัน145เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมาตรงกับเลขปูเลขเขาปู541บัดนี้เพิ่นว่าฝันเพิ่นก็เลยลองซื้อทะเบียนรถเพิ่นอีกเพิ่นก็ซื้อ645 451แล้วก็651แล้วก็641เพิ่นก็ได้โชคครับ ให้เพิ่นได้โชคปานซื้อเพิ่นเอารถเสี่ยโชค <laughs> เพิ่นก็ว่านี่ล่ะสิเล่นเลขชุดนี้ล่ะบ่าวหนองวันที่1ออกบ่ออกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าได้ทุนแล้วนะได้ทุนไปเล่นอัน หวยใหญ่แล้วเพิ่นว่า บ่าวหนองว่าโชคดีแท้น้อซั่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าสิขอบูชาเขาบ่าวหนอง20ชุดอ่ะ บ่าวหนองก็เลยบ่ให้เพิ่นเบิดผู้เดียวเพราะว่าหยัง ให้ผู้อื่นเขา ได้นำแน่เสียวผู้เดียวก็บ่ไหวเพิ่นก็ว่าก็เอาไปหลายคนนี่ล่ะบ่าวหนองรวมๆกัน บ่าวหนองว่า เอารวมๆกันก็ได้อยู่แต่ว่าคันเป็นไปได้ก็แบ่งหมู่ไว้นำแน่เอาไปหาชุด10ชุด3ว่าซั่นอย่าเอาพอ20เถาะว่าซั่น เพิ่นก็จะเอาส่ำนั้นก็ได้ว่าซั่นแบ่งคนอื่นเขานำเพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากได้คือกันเพราะว่าเขาขอปู่คันได้โชคเขาก็สิอยากบูชาคือกันบ่าวหนองบอกเพิ่นซะนะ จังได๋เขาชุดเก่ามาเขาเต็มๆเลย บ่าวหนองก็บอกกับ FC หลายคนว่าอย่าทิ้งเขาปู่เด้อ ผู้ใดถามมาถามหลายคนก็ถามบ่าวหน่องมาว่าเพื่อนบ้านบ่าวหน่องเล่นตัวใดบ่าวหน่องเล่นตัวใด บ่าวหน่องก็มีแต่บอกว่าอย่าลืมเขาปูอย่าถิ่มเขาปูเด็ดขาดบ่าวหน่องก็ส่งให้เบิ่น อันเลขเก่าให้เบิ่งนำเพิ่นว่าเลขใหม่ก็งามเพิ่นว่า นั่นล่ะบ่าวหน่องเลยว่าอย่าทิ้งเลขเก่า เพิ่นก็พากันได้โชคมื้อคืนได้กันหลายคนอยู่ครับเจ๊ผาแดงก็ได้เกือบแสน เพิ่นว่า ทักมาแล้ว ทักมาแต่เมื่อคืนแล้วเลขออก แล้วก็ เจออนก็ได้เงินเป็นแสนละเมื่อคืน เพิ่นว่าได้ทุนไปเล่นอัน หวยใหญ่แล้วล่ะบ่าวหน่องว่าซั่น เลขฟังลาวก็ได้นำ หลายคนก็ได้ครับเมื่อคืนหลายคนได้เลขเขาปูหลายทั้ง3ตัวและ2ตัวบางคนว่า3ตัวบ่ซื้อดอกก็สิซื้อแต่2ตัวบางคนก็ถือ2ตัวบางคนถือ3ตัวกันแล้วแต่ คนเขาเล่นคนเขาซื้อเพราะว่า แนวเพิ่นว่ามันออกเลขใหญ่ไปแล้วมันสิรับกลับมาอีกอยู่บ่ บ่าวหน่องก็เลยว่าก็บ่ฮู้นะก็บอกบ่ถือแต่ว่า อย่าถิ่ม บ่าวหน่องบอกแค่ว่าอย่าทิ้งเลขปูทั้งเลขเก่าแล้วก็เลขใหม่ให้ซื้อติดไว้นำแนวว่าซั่น บางคนก็ซื้อ3โตบางคนก็ซื้อ2โตก็ได้โชคกันไปทั่วหน้าบ่าวหน่องดีใจนำนะครับเด้อดีใจนำได้เงิน ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสน คนถือน้อยก็ได้จับเงินพัน คนถือปานกลางก็ได้จับเงินหมื่นคนซื้อหลายก็ได้จับเงินแสน ก็ดีใจนำสุผู้สุคนขอแต่ว่าให้ถือครับ ขอแต่ว่าให้ถือก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่1 ธันวาคม 68เลขทะเบียนรถเสี่ยโชค6451เพิ่นยังตามอยู่นะครับเด้อ6451เพิ่นว่าออกแล้วออกอีกได้ เหลือ6465 61 51ยังบ่ทันออก41ก็ได้ แต่จังใดก็ลองพิจารณาเอา คิดจังใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ทุกประการแล้วก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน กันทั่วหน้าศรัทธามีบารมีเกิดสวัสดีครับ